เที่ยวครับวันนี้เรามาอยู่ที่ ครัวโพแก้วนะครับ วันนี้มาทานอาหารโพแก้วนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ กบทอดกระเทียมพริกไทย พร้อมกับนะครับ หอยนางรมนะครับ หอยนางรมและก็ต้มยำปลาคังนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่า มันจะอร่อยสักแค่ไหนดูเลยครับนี่ฮะ ดู กรอบมาก กบทอดกระเทียมกรอบมากเลย เมนู ต่อไป หอยนางรม ดูเครื่อง เยอะมากเลย เยอะจริงๆ นี่ฮะ พร้อมกับนี่ กระถินริมรั้ว ต้มยำปลาคังน้ำใสขึ้นชื่อครับ ครับ อร่อย รับ นี่ คือกบ ดูขากบ ดูครับ โอ้โหนี่มันเหมือนน่องไก่เลยเนี่ยน่องกบมะเนี่ย ดูครับ สุดยอด ต่อไป หอยนางรม ตัวใหญ่ๆ เป็นไงอร่อยไหม อะไรอร่อย อะไรอร่อย
กบอร่อยมากกรอบด้วย
นั่นเหรอ โอ้โหเสียง นานโอ้โห ติดกับแม่น้ำอยู่ในแม่น้ำนครชัยศรีนะครับโอ้โหมองกันนะฮะฝั่งโน้นก็มีร้านอาหารเหมือนกันนะครับ สองฝั่งแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ มากมาย ผู้คนมานั่งทานอาหารนะครับ นี่ พอดีพาสาวงามมาด้วย อยากกินหอยนางรมว่างั้น กินแล้วคึก
หาที่ลงให้ด้วย
หาที่ลงให้ได้นะ กินแล้วต้องหาที่ลงลำบากหน่อย เขาบอกว่ามันเป็นตำราป่ะถ้ากินแล้วต้องคึกป่ะ กินไหม
ไม่รู้สิคะก็เลยอยากลอง
เราอยากลองว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าทางคืนนี้คงไม่ได้นอนหรอกครับ <laughs> กินแล้วคึก เป็นไงหอยนางรมโอเค ผ่านนาน เชลชวนชิม มาชิมครับ อาหารก็จะมีนะครับนี่ของเราตอนนี้เราสั่งมา3อย่าง ก็จะมี กบทอดกระเทียมพริกไทยและก็หอยนางรมทรงเครื่อง พร้อมกับต้มยำปลาคังน้ำใสเป็นไงฮะได้นะสาม ขึ้นชื่อนะครับ signature เขาก็คือนี่แหละฮะ3อย่าง ของครัวโพแก้วครับแม่น้ำนครชัยศรี สะพานโพแก้วนี่ครับ แถววัดไร่ขิงนี่ครับว่างๆแวะมาเลยนะครับ ใกล้ๆนะครับอาหารอร่อยไม่แพงครับ อาหารถูกปากรสชาติถูกใจต้องที่ครัวโพแก้วครับ ผัก เนื้ออร่อย แคบจังวะ โอ้โห เนื้อนุ่มๆ ปลาคัง ครัวโพแก้วครับ อย่าลืม ตรงอำเภอสามพราน นครปฐมนะฮะ ใครว่างๆก็แวะมาเลยครับ มีอาหารอร่อย ไม่แพงครับ อือหือ นี่ครับ ขาของกบ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาครับ อร่อย อาหารขึ้นชื่อดี โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามผลงานครั้งต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ